สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นบอนสีชื่อรวยล้นฟ้านะคะ บอนสีรวยบน รวยล้นฟ้านะคะ ก็จะเป็น บอนสี ไม้เก่านะคะ ชื่อไม้มงคล ชื่อดีชื่อเพราะนะคะ แค่ชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าชื่อ เพราะขนาดไหนนะคะ เพราะว่ามันเป็นชื่อ รวยล้นฟ้านั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่ชื่อดีนะคะ ใบก็ยังสวยด้วยนะคะ ขอบใบก็จะเป็นสีออกเขียวๆนะคะ แล้วก็ พื้นใบก็ออกเป็นสีแดงๆนะคะ แล้วก็มีความด่างนะคะ ตรงสะดือก็ออกเป็นสีชมพูออกแดงๆค่ะเพื่อนๆ นี่พื้นใบก็ สวยงามมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็น ต้นบอนสี รวยล้นฟ้านะคะ นี่ถ้า ถ้ายิ่งใบแบบ ใบที่มันแบบแข็งแรงโตแล้วนะคะ มันก็จะออกเป็นแบบ ออกสีแดงเข้มสวยเลยนะคะ นี่ ดูความสวยของบอนสีรวยล้นฟ้าของเรา ใบนี้สวยงามมากๆเลย ลำต้นนะคะ เป็นสีเขียว กำลังจะมี แทงยอดใหม่มานะคะ แทงยอดใหม่มา ลำต้นแข็งแรงเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงเลย นี่ดูใบใกล้ๆนะคะ สีสวยมากนะคะ สีสวยมาก ออกเป็นสีแดงๆเลย กระดูกออกสีขาวๆเขียวๆนะคะ